นอกจากทุกข่าวที่เรานำเสนอมาแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งสถานการณ์ค่ะ ที่ยังคงเกิดอยู่แต่ว่าเริ่มเบาบางลงนะคะ กับสถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ หลายพื้นที่กลับเข้าบ้านได้แล้วแต่หลายพื้นที่ก็ยัง
อืม
แต่มากไปกว่านั้นค่ะ คือพี่ๆพลทหารเนี่ยเขายังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่นั่นเองค่ะ ท่ามกลางภารกิจนะคะที่หนักหน่วงค่ะของกำลังพลทหารนะคะของทหารพรานทุกนายเลยค่ะ ที่ยังคงยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจของผู้เสียสละ เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยและความสงบสุขของประชาชนค่ะ คุณจิตติมานวลมณีค่ะ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ของคณะสมาชิกสมาคมแม่บ้านนะคะ ได้เป็นตัวแทนของหัวใจแนวหลังค่ะ จัดเตรียมแล้วก็มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคด้วยความรักนะคะ แล้วก็ความห่วงใยความปรารถนาดีค่ะ จากแม่บ้านกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พร้อมด้วยครอบครัวของทหารพรานนะคะ ส่งตรงไปถึงกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
สิ่งของทุกชิ้นนะคะอาจมีมูลค่าไม่มากนักนะคะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยจากใจแม่บ้านที่เฝ้าภาวนาให้ทุกนายปลอดภัยแข็งแรงและมีกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจแม้ต้องห่างไกลบ้านแต่หัวใจของแนวหลังจะอยู่เคียงข้างเสมอในทุกย่างก้าวค่ะประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้บอกว่าแม่บ้านทหารพรานอาจไม่ได้ถืออาวุธยืนอยู่แนวหน้าแต่เราขอเป็นพลังใจเป็นแรงศรัทธาและเป็นอ้อมกอดที่มองไม่เห็นแต่คอยส่งความรักความหวังและคำอธิษฐานให้ทหารพรานทุกนายกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะเพราะความเข้มแข็งของแนวหน้าเกิดจากหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของแนวหลังเสมอนั่นเองค่ะ อือหือนี่แหละเราเห็นหรือยังว่าแนวหน้าของเราเข้มแข็งขนาดนี้เพราะมีแนวหลังที่ก็เข้มแข็งไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะเห็น
นี่นะคะ
อื้อฮือ ของกินขนมพร้อมข้อความ
อืม
น่ารักมากๆเลยนะคะ
เรามีหัวใจเรามีหัวใจด้วยเห็นไหมคะนี่
อา
น่ารักเนาะเพราะว่าเป็นการส่งกำลังใจนะคะคือสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของกำลังใจนี่แหละค่ะ
ค่ะ
และพี่ๆทหารนะคะโดยเฉพาะอย่างทหารพรานเองเนี่ยคือเขาแทบจะไม่ได้อยู่แบบสบายเลยนะอยู่ตรงนั้นอะ
จริงค่ะ
แค่ได้เห็นข้อความแค่นี้แหละค่ะ
อืม
ก็ทำให้มีพลังใจนะคะแม้จะเป็นสิ่งของที่ไม่ได้มีมูลค่ามากมายแต่สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความรักความหวังและกำลังใจนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสคสส่งสุขให้กับพี่ๆทหารพรานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ